สน.เปิดอบรมชาวไร่อ้อยการใช้เครื่องแยกใบอ้อยเพื่อแก้ปัญหาอ้อยยอดยาว สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้bao chon ทำคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นข่าวดีนะครับและเป็นแนวทางการแก้ปัญหาอ้อยไฟไหม้อ้อยยอดยาวอ้อยฮิปปี้นะครับอ้อยปนเปื้อนของสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนายเอกพัฒน์วังสุวรรณเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเป็นประธานเปิดการอบรมและสาธิตการใช้เครื่องต้นแบบแยกใบอ้อยให้แก่เกษตรกรชาวไร่อ้อย และมอบนโยบายแนวทางแก้ปัญหาอ้อยไฟไหม้ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีที่มีอ้อยไฟไหม้ในจังหวัดเฉลี่ยมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ณ สมาคมชาวไร่อ้อยอีสานเหนือสาขาไทยอุดรบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ซึ่ง เครื่องต้นแบบแยกใบอ้อยนี้สามารถแก้ปัญหา อ้อยไฟไหม้ อ้อยยอดยาวอ้อยมีกาบใบอ้อยผมงอกอ้อยฮิปปี้ และลดการเผาอ้อย ซึ่งปีนี้มีปัญหามากมายสำหรับการตัดอ้อยส่งโรงงานในปีนี้นะครับซึ่ง เมื่อลดการเผาอ้อยแต่มีอ้อย ปนเปื้อน มีอ้อยยอดยาวมีอ้อยขาบใบนะครับอ้อยผมงอกอ้อยฮิปปี้ต่างๆนะครับที่ ตัดส่งโรงงานน้ำตาลจึงทำให้ถูกหักเงินไป ยี่สิบ บาทต่อตันอ้อยนะครับ สำหรับในปีนี้นะครับในฤดูกาลใหม่นะครับทางสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็หาเครื่อง สางใบอ้อยนะครับ เครื่อง แยกใบอ้อยนะครับมาแนะนำ สนับสนุนให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับซึ่ง เครื่องต่างๆนะครับถ้าหากพี่น้องชาวไร่อ้อยต้องการ จะยืมไปใช้นะครับก็ให้ ลงชื่อกับ สถาบันชาวไร่อ้อยนะครับกรมส่งเสริมของโรงงานต่างๆนะครับเพื่อจะได้ส่งเรื่องเข้าไปสู่สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายจะได้จัดสรร ของงบประมาณจากคณะรัฐมนตรีนะครับมาจัดซื้อเพื่อมาให้พี่น้องกู้ยืมนะครับ ซึ่งในการเปิดอบรมในครั้งนี้นะครับก็มี ร่วมด้วยนะครับ นายประชามีธรรมอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีนะครับ นายพินิจ พักผลประธานสมาคมชาวไร่อ้อยอีสานเหนือ สาขาไทยอุดรบ้านผือนะครับผอ.ศูนย์อุตสาหกรรมภาคสี่ผอ.ศูนย์อุตสาหกรรมภาคสองและเจ้าหน้าที่ สำนักงานคณะกรรมการ อ้อยและน้ำตาลทรายนะครับเข้าร่วมโดยมีผู้เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้จำนวนหนึ่งร้อยคนทั้งนี้เครื่องต้นแบบแยกใบอ้อยจะเก็บไว้ที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายภาคที่สี่จังหวัดอุดรธานี เพื่อให้ชาวไร่อ้อยและผู้ประกอบการรับจ้างตัดอ้อยได้มาศึกษาและใช้ประโยชน์ ในการ ในฤดูกาลต่อไปนะครับเพื่อ จะช่วยลดการเผาอ้อยลด มลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเพื่อลดปัญหา ให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับกับการใช้เครื่องแยกใบอ้อยนั่นเองนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ